เกษตรตั้งตัวสวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาชมดอกของวาสนานะคะ ที่เขาบานเต็มที่แล้ว ส่งกลิ่นหอม กลิ่นหอมระมุน กลิ่นหอมเหมือนดอกราตรีตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าเขาจะส่งกลิ่นตอนกลางคืนนะคะ เย็นๆอย่างเงี้ย อันนี้ช่วงเย็นนะคะที่มาถ่ายเนี่ยค่ะ ช่วง6 โมงเย็นแล้วค่ะ 18 นาฬิกานะคะ ก็เขาเริ่มกลิ่นเขาเริ่มออกแล้วนะคะ กลิ่นหอมมาก ดมแรกๆก็หอมชื่นใจ ดมนานๆไปแล้ว โอ้ยเริ่มเวียนหัว กลิ่นหอมมาก สีสวยนะคะ สีขาว ชมพูนิดๆ ตัดกับก้านนะคะ ก้านสีเขียว แล้วตรงนี้ตรง อันนี้เป็นเกสรเขานะคะ สีเหลืองๆ เกสรสีเหลือง ตัดกันเลยค่ะ สีตัดกันดูสวยงามมาก อันนี้ดอกเขาบานเต็มที่แล้วนะคะ ต้นนี้ออก2ก้านดอกนะคะ มีฝั่งนี้ แล้วก็มีฝั่งตรงกันข้ามนู้นด้วย ก็ปลูกนานหลายปีแล้วนะคะ เพราะว่าตัดกิ่งเขาอยู่เรื่อย ปีนี้ไม่ได้ตัดก็ปล่อยให้สูง โชคดีเลยค่ะ คลิปนี้พามาชมดอกของวาสนากันนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย ทุกครั้งที่เขาออกดอกนะคะ จะเอาผ้าสามสีมาผูกให้ที่ต้นเขาค่ะ อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าฝั่งนู้นที่เราพาไปชมเมื่อกี้ นี่ อันนี้ ฝั่งนี้ก็ออกนะคะ ดอกสวยงามนะ สวยงามมากค่ะ ส่งกลิ่นหอมมาก วิดีโอเราน่าจะส่งกลิ่นออกไปได้เนาะ จะได้รับกลิ่นกันว่าหอมมากดูสิ สวยมากเลยเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นทางนู้นนะคะ อันนี้ต้นใหญ่เลยต้นแม่เขาเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นไง เหมือนกันเลยค่ะ สวยมาก สีสวย เด่นที่ตรงเกสรเขาเนาะ ชูออกมา อันนี้ดอกเขาบานแล้วนะคะ ถ้าบานแล้วเขาจะส่งกลิ่นหอม อันนี้ก็ของต้นแม่เลยนะคะ ออกช่อเดียวค่ะ สวยงาม เพราะว่าเขาโดนตัดแต่งกิ่งบ่อยเนาะ ตัดแต่งต้นบ่อย ก็ปีนี้ก็ปล่อย ก็เลยออกดอกเลยค่ะ สวยงามมาก หอมชื่นใจ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆจากช่องเกษตรตั้งตัวนะครับ
โบราณเชื่อกันว่าหากบ้านไหนปลูกต้นวาสนาจนออกดอกนะคะ จะทำให้โชคดี มีโชคมีลาภ ร่ำรวยเงินทอง มีเงินไหลมาเทมานะคะ